หน่วยงานก็ยังไม่ค่อยมีนะคะต้องไปเช่าตึกเขา
ครับ
อืม
อยู่
ไม่มีอาคารใหญ่
ข้าราชการก็
ๆไว้ดูแลอืม
มีน้อยนะคะมีการประชุมกันเยอะแยะมากมายเลยเราโชคดีที่ได้ บอร์ดครั้งแรกแรกเนี่ยนะคะเป็นบอร์ดที่มีประสิทธิภาพมากเลยเพราะว่าผ่านการ รู้เรื่องเข้าใจกับเรื่องของระบบประกันสังคมมาเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
อาจารย์หมอหลายท่านนะคะที่มาจากโรงเรียนแพทย์นะคะก็ตั้งอกตั้งใจมากนะคะ ก็ปรมาจารย์รุ่นเก่าๆเนี่ยก็ได้มากำหนดไว้ให้ว่า เราน่าจะเลือกระบบเหมาจ่าย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าระบบเหมาจ่ายเนี่ย ข้อดีข้อที่หนึ่งก่อนเอาข้อดีก่อนนะคะ ไม่ต้องแล้วใบเสร็จไม่ยุ่งยาก
อืม
เออไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเบิก
ไม่ต้องสำรอง ค่ะกระดาษก็ไม่สิ้นเปลือง
เออ ค่ะ
<laughs> โลกไม่ร้อนนะคะ เ, เรื่องที่สองบุคลากรเราเนี่ยก็ไม่ต้องตรวจมากเพราะว่ามีหมอมีพยาบาลอยู่น้อยไม่ต้องตรวจตาใบเสร็จนี่มากอันที่สามไม่ต้องไปเช่าโกดัง
ครับ
ค่ะ
ซื้อโกดังสร้างที่เก็บเอกสารทางการเงินนี้เอาไว้สิบปีเพื่อตรวจสอบ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะมีมีสายเข้ามานะคะเชิญก่อนเชิญ
อา
ครับ
ก่อนค่ะ
ค่ะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ คุณอนุชาค่ะ สวัสดีค่ะคุณอนุชาคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ครับผมจะ อยากถามว่าในกรณีที่ว่าบริษัทเขาเลิกจ้างงานเนี่ยเราจะต้องไงต่อ
ค่ะ บริษัทเลิกจ้างต้องทำยังไงต่อถูกต้องไหมคะ
ครับผม
อา ทำไงคะอาจารย์
บริษัทเลิกจ้างสิ้นสุดสัญญาจ้างโดยที่คุณไม่ได้สมัครใจ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าจะได้รับเงินทดแทนชดเชยนะคะ การเลิกจ้างนะคะตามขอบเขตที่กฎหมายกำหนดทำงานกับเขามากก็ได้มากตามตรงนั้นนะคะคราวนี้ในส่วนของประกันสังคมเองเนี่ยนะคะก็จะมีเงิน สิทธิประโยชน์กรณีว่างงานให้ผู้ประกันตนของเราเนี่ย ได้เยียวยาเพราะช่วงตกงานนี้ก็เหมือนกับ อุบัติเหตุอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าทางคุณอนุชาจะต้องส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่าหกเดือน
ค่ะ
เกินไหมคะเกินอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
ทำงานกับบริษัทกี่ปีแล้วคะ
อ่าอ่า
อ่าห้าปีแล้วฮะ
โอ
อ๋อห้าปี
้ทำมาห้า
เกินแล้ว
อยู่แล้วค่ะ
ปี
อันที่หนึ่งได้เงินชดเชยอันที่สองถ้าหากบริษัทเลิกจ้างคุณโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าคุณจะได้เงินชดเชยการเลิกจ้างนี่อีกหนึ่งเดือนเขาเรียกว่าเป็นเงินค่าตกใจนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
คราวนี้จะมาใช้สิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนี่ยคุณก็ต้องมารายงานตัวที่กรมการจัดหางานนะคะ ประกันสังคมก็จะจ่ายเงินตั้งแต่วันที่แปด หลังจากที่คุณถูกเลิกจ้าง สมมุติว่าคุณถูกเลิกจ้างสิ้นเดือนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ สาม สามสิบเอ็ดนะคะ
อ่า สิ้นเดือนเมษายนนี้แหละอ่า
สิ้นเดือนเมษายนสามสิบนะคะ
ครับ
อืม
ก็วันที่แปดพฤษภาก็ทางประกันสังคมก็จะจ่ายเงินกรณีเลิกจ้างให้คุณเป็นจำนวนเงินเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่คุณส่งประกันสังคม
อืม
ถ้าคุณส่งอยู่ที่ยอดวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็ เดือนละเจ็ด
เจ็ดพันห้าร้อยบาท
เจ็ดพันห้าร้อยบาทที่ทางประกันสังคมจะจ่ายให้คุณแล้วก็ดูแลให้คุณไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะหรือว่าหกเดือน
อืม
แต่ในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้คุณต้องรายงานตัว
ครับ
ค่ะ
นะคะต้องไปแจ้งว่ายังไม่ได้งานทำนะ
อืม
นะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะนำเรียนว่า พอเราถูกเลิกจ้างมาเสร็จเนี่ยไม่ต้องมารอรับเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เลยมันมันยังไงมันก็ไม่พอใช้หรอก
ค่ะ
ครับ
นะคะมันเป็นเงินเยียวยา
อืม
แต่ไม่ใช่เงินเลี้ยงดู
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นหลายๆหลายๆคน
พยายามได้งานใหม่
ค่ะพยายามพยายามที่จะให้เรียกเรียกให้ถูกต้องคือว่ามันเป็นเงินเยียวยาช่วยเหลือนะคะแต่ไม่ใช่เงินที่จะเลี้ยงดูให้เราอยู่ได้ในช่วงที่เราไม่หางานเพราะถ้าเราจ่ายเต็มหรือเราจ่ายมากไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในระบบในหลักการก็คือว่าถ้าได้เงินเยอะงี้จะหางานใหม่ทำไม
ค่ะ เออจะทำงานทำไมตั้ง
ใช่ไหมคะ
อืม
หมื่นห้าพัน อยู่ได้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยมีการจ่ายแค่ครึ่งเดียวเพื่อดูแลชีวิตตอนไม่มีงานทำก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
ทางคุณอนุชาก็จะได้รับเงินไปในช่วงนี้ในขณะเดียวกันเมื่อไปรายงานตัวที่กรมการจัดหางานแล้วเนี่ยทางกรมการจัดหางานก็จะมีการเสนองานให้ด้วยนะคะว่ามีอาชีพที่ไหนว่างนะสะดวกที่จะไปทำไหมนะคะมีการพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยมันจะมีโปรแกรมเสนอให้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำตรงนี้นะคะจะไปทำตรงนั้นแล้วมีทักษะหรือมีความรู้ไม่พอ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อยู่ก็มาฝึกฝีมือไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเลือกดูโปรแกรมตรงนั้นที่กรมการจัดหางานค่ะ
อา
ค่ะ คือตอนนี้คุณอนุชาอันดับแรกเลยต้องติดต่อประกันสังคมก่อนถูกต้องไหมคะ
ติดต่อกรมการจัดหางานค่ะ
อ๋อ
ในเขตพื้นที่แล้วก็เอาสมุดบัญชีไปด้วยนะคะเพราะว่ามีการโอนเงินให้นะคะทางสมุดบัญชีนี้ได้
ค่ะ อืม อย่างคุณอนุชานี่อยู่ตรงส่วนไหนของกทมคะ
อยู่ลาดกระบังครับ
อยู่ลาดกระบังอย่างนี้ต้องไปขึ้นที่ไหนคะอาจารย์
ครับ
ลาดกระบังก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเขตพื้นที่ตรงมินบุรีมั้งคะ
อื
ค่ะตรงตลาดมินบุรีนะคะค่ะ
ม ค่ะ
ค่ะก็ไปไปติดต่อได้เลยว่าขอเอ่อ จัดหางานนี่เลยเข้าไปประกันสังคมถึงก่อนแล้วก็เ
ค่ะ
ครับ
ข้าไปจัดหางานนะคะ
อืม ก็คือแจ้งสองที่พร้อมกันได้เลยใช่ไหมคะ
หรือมา เดี๋ยวนี้ง่ายค่ะเอ่อก็ ไม่ต้องมาที่ประกันสังคมไปขึ้นที่จัดหางานแล้วจัดหางานก็จะลิงก์มาเอง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็จะจะทำงานเรียกว่าบูรณาการนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องใช้ศัพท์คำนี้กันคำว่า
ค่ะ
ในกระทรวงแรงงานเองเนี่ยในแต่ละ กรมก็มีการที่จะเชื่อมต่อข้อมูลกันอยู่แล้วค่ะก็เป็นการบูรณาการค่ะ
ครับ ครับ คุณอนุชาเข้าใจหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อืมพอจะเข้าใจนะฮะ
พอจะ
ค่ะ
ครับ
แต่เราต้องใช้หลักฐานอะไรด้วยไหมฮะ
เข้าใจ
อา หลักฐาน
ค่าหลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือว่านายจ้างต้องลง หมายความว่าคีย์มา
ออกหนังสือ
ค่ะว่าเลิกจ้างแล้วต้องคีย์มาว่า
อืม คีย์เข้าในระบบมาใช่ไหมคะ
มีการยกเลิกค่ะ ค่ะคือปกติถ้าคุณอนุชาทำงานอยู่เนี่ยระบบมันจะขึ้นว่าตัว A
อืม
คือคำว่า active คือทำงานอยู่
ครับ
นะคะ ถ้ามันยังนายจ้างยังไม่ได้รายงานว่าเลิกจ้างเนี่ยทางประกันสังคมจะจ่ายเงินตัวนี้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นนายจ้างเนี่ยต้องมาแจ้งก่อนนะคะก็คือต้องมีขึ้นว่าตัว R
อืม
นะคะถ้าหากว่าข้อมูลคุณเป็นตัว R เนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ตัวนี้ได้
รับได้เลย
ก็บอกกับทางนายจ้างเขาว่าถ้าเลิกจ้างแล้วเนี่ยก็ รีบแจ้งประกันสังคมเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะก็ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จบรายการแล้วก็รีบไปที่กรมการจัดหางานได้เลยนะคะ คุณอนุชาคะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ต่อเลยอีกสายหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่าได้เลยค่ะ
จากนนทบุรีค่ะ คุณพิษณุคะ สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปใหม่
ครับก็เป็นคุณ
อ่าคุณพิษณุค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคุณพิษณุอ่าถามมาใหม่
ติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้สายอาจจะซ้อนกันได้
ครับ
ได้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เล่าไปถึงว่า กรณีที่ทำไมประกันสังคมต้องใช้ระบบเหมาจ่ายนะคะ
ครับ
อืม
เราก็พูดไปถึงเรื่องที่หนึ่งที่ว่า ทำให้ ไม่ต้องสำรองเงินจ่ายนะนะคะแล้วก็ไม่ต้อง มาตรวจใบเสร็จ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเช่าโกดังเก็บใบเสร็จนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะทำให้การรักษาประวัติการรักษาของผู้ป่วยกับโรงพยาบาลเนี่ยมันต่อเนื่องเพราะมีการ ไปหาคุณหมอที่เดียวกัน
ครับ
นะคะมันก็จะมีแฟ้มเวชระเบียนเนี่ยอยู่
ค่ะ อืม
นะคะ
ครับ
ก็ทำให้เวลาที่เราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะเวชระเบียนเราก็อยู่ที่นี่แหละนะคะ
อืม ไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่
ใช่ไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่ถ้าหากว่าไม่พอใจกันอ้าว
อืม
ปีหนึ่งเราก็ให้เปลี่ยนบัตรได้ทีหนึ่งนะคะ
อื
อืม
ม
หนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยเราก็เปลี่ยนบัตรกันไปนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
อ่า ตอนนี้คุณพิษณุกลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสอบถามคำถามของคุณพิษณุกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ฮัลโหล
คุณพิษณุปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ค่ะ
เชิญครับ
ฮัลโหลครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ภรรยาผมอะฮะเป็นผู้ประกันตนทางมาตราสามสิบเก้าฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อกรณีที่ต้องไปจ่ายตังค์อยู่ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย
อืม
อืม
อ่าแล้วมีการจ่ายล่าช้าไปบ้างหรืออะไรไปบ้างจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง
อืม
แล้วจะมีผลกระทบกับผู้ประกันตนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ
มาตราสามสิบเก้าเนี่ยเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจแล้วก็ให้จ่ายเงินเองนะคะตอนนี้เหลือ
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึง
สามร้อยหกสิบหก
เหลือสามร้อยหกสิบหกบาท
ครับ
สามร้อยสามสิบหกหรือเปล่าคะ
สามร้อย
เออสาม
อ่
สามสิบหก
ร้อยสามสิบหก
าค่ะ
สามร้อยสามสิบหกนะคะ เอ่ออยากจะแนะนำมาค่ะว่าให้หักทางบัญชีธนาคารดีไหมคะจะได้ไม่ลืมเอ่อครั้งหน้าคุณพิษณุเนี่ยไปเอาบัญชีที่เป็นชื่อของภรรยาคุณเนี่ยค่ะถ่ายหน้า
อืม
ปกไปเลยค่ะหน้า
บุ๊กแบงค์ค่ะ
ครับ
บุ๊กแบงค์ไปเลยแล้วก็เราจะมีระบบที่ว่าถึงเวลาปุ๊บทางประกันสังคมก็จะไปตัดโอนเงินสามร้อยสามสิบหกบาทเนี่ยมาเข้าอยู่ในเงินสมทบของภรรยาคุณ คราวนี้คำถามต่อไปก็คือว่าบางทีจ่ายช้านะคะ
อืม
แล้วก็ไม่จ่ายบ้างลืมจ่ายไปบ้างเนี่ยนะคะก็ต้องพยายามที่จะดูว่าในปีหนึ่งเนี่ยจ่ายไม่ต่ำกว่าเก้าเดือน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ
ก็คืออย่าเกิด อย่าขาดส่งเกินสามเดือน
อย่าขาดส่งเกินสามเดือน
เอออย่าอย่าขาดติดต่อกันเกินสามเดือน
อืม ครับ
ครับ
ค่ะแล้วในปีหนึ่งเนี่ยต้องมีเก้าเดือน
เออ
หมายความว่าสิบสองลบเก้ามันก็คือปีหนึ่งเนี่ยขาดส่งได้ไม่เกินสามเดือนว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
เออก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าหลุดสิทธิ์ไปเนี่ยนะคะตอนนี้กฎหมายยังไม่ได้แก้คุณพิษณุ
อืม
อืมอืม
คะต้อง ถนอมตัวไว้หน่อยนะคะอย่าให้มันขาดเพราะว่ามันไม่งั้นคุณจะต้องไปเริ่มต้นในมาตราสามสิบสามใหม่
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าขาดส่งไปเนี่ยมันเกิดผลเสียยังไงบ้างอันที่หนึ่งคืออาจจะหลุดสิทธิ์การเป็นผู้ประกันตนอันที่สอง การส่งเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นสมบัติสะสมอะค่ะ
ครับ
คือมันเป็นสามารถ
ครับ
มันมีเงินสะสม
เอาไปใช้ได้เป็นบั้นปลายชีวิต
อา
ถูกต้องค่ะ
เออ
คราวนี้เท่ากับว่าเป็นการสะสมแต้มของคุณพอภรรยาคุณอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปแล้วอยากจะได้บำนาญละนะคะส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับบำนาญ
ครับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าหากรับบำนาญเนี่ยก็ไม่ต้องส่งเงินประกันสังคมได้
อืม
อืม
นะคะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ก็ทางที่ดีอย่างที่อาจารย์แนะนำนะคะ คุณพิษณุเอาเลข
ครับ
บุ๊กแบงค์ ไปยื่นที่ประกันสังคมดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะคะ จะได้หักผ่านบัญชีแล้วก็ไม่เกิดปัญหาการหลงลืมนะคะ
ครับผมอ่าก็ไป
ครับ
ค่ะ
ติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเปิดเปิดบัญชีซะก่อนแต่ก็รู้สึกจะมีค่าค่าหักที่สิบบาทนะ
ใช่ครับ สิบ บาท
อา
ครับผม
อา อาจจะเสียสิบ
อืมแต่อาจารย์ว่าสิบบาทนี่มันคุ้มกว่านะขึ้นรถ
บาท
กับการที่
<chuckles> ไม่ต้องนั่งรถไป
ขึ้นรถไป
หลงลืมนะเออ
นั่งรถไปกลับนะครับ
<laughs> แล้วก็ต้องไปนั่งเข้าคิวแล้วก็แออัดยัดเยียด
ค่ะ
เออ
กันด้วยนะคะใช้วิธีนี้ดีกว่านะคะค่ะค่ะ
ใช่ครับครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
ของ
สวัสดี
ค่ะ
กรณีคุณพิษณุเนี่ยผม
ค่ะ
ครับผม
ถามนิดหนึ่ง อย่างสมมุติปกติเราจ่ายทุกวันที่ สิบ สมมุตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันที่ สิบ เราลืมเราไปจ่ายวันที่ สามสิบ หรือเดือนนี้เราไม่ได้จ่าย อีกเดือนหนึ่งเราไปจ่าย สอง เดือนควบได้ไหม?
ได้ค่ะแต่ว่าก็เสียเงินเพิ่มตามกฎหมาย
เออ
อ๋
อ๋อ ครั
<laughs> ค่ะ
อ
บ ๆ ๆ
ก็ปกติแล้วประกันสังคมเนี่ยส่งส่งเงินสมทบเนี่ยเขาก็จะกำหนดไว้ว่าจะไม่เกินวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรของเดือนถัดไปนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีการยืดหยุ่นอยู่ได้แต่อาจารย์ตู่ว่าบางทีบางทีเนี่ยค่ะไปเลือกเอาวันที่แบบเอาช้าที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
ทำให้เสียเวลา
ครับ
อืม
เพราะคนก็จะไปออกันเยอะแยะนะคะ
อืม ๆ
เดี๋ยวนี้การส่งเงินสมทบของประกันสังคมก็มีการพัฒนาส่งที่ธนาคารก็ได้
อืม
ค่ะ
นะคะการรายงาน
ร้านสะดวกซื้อก็ได้
ถูกต้องค่ะแล้วก็ส่งเป็นแผ่นดิสเกตข้อมูลใช่ไหมคะทำให้มันทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้เข้ามาช่วยเพราะว่าคนเยอะขึ้น
ครับ
งานเยอะขึ้นเจ้าหน้าที่เท่าเดิม
อา ทิ้งท้ายกันนี้ครับเรื่องของระบบการจ่ายค่า
<laughs> ค่ะ
จ่ายเงินค่าบริการทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นตอนที่หนึ่ง
ครับ
อาจารย์ตู่พูดถึงเรื่องการจ่ายตามใบเสร็จซึ่งเป็นระบบที่ลูกจ้างใฝ่ฝันมากเลยอยากจะได้แต่เราบอกข้อเสียไปแล้วว่าถ้ามันจ่ายเกินวงเงินนี่จ่ายเองนะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ตอนที่ หนึ่ง หมายถึงว่า อาจารย์ตู่พรุ่งนี้ยังมีตอนที่ สอง
อา
พรุ่งนี้จะมีตอนที่สองจะมาพูดกันถึงว่าแล้วเนี่ยเมื่อถ้าเกิดว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างเงี้ยแล้วทำไมรัฐบาลครม.หรือนักวิชาการเนี่ยจึงเลือกให้ประกันสังคมของประเทศไทยใช้ระบบเหมาจ่าย
อืม เหมาจ่าย
โอ้พลาดไม่ได้เลย
ค่ะ พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเองอยากจะรู้แล้วก็เข้าใจระบบนี้ พรุ่งนี้ติดตามกันได้ค่ะ ส่วนคำถามที่ฝากมาหลังไมค์ ตอนนี้หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะ จดหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ และพรุ่งนี้ติดต่อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ตู่ค่ะ
ครับ
พันตำรวจโทหญิงธิชลักษณ์ณรงค์วิทย์ ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคม ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับ
ค่ะ
เราสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ